มา มาดิ มาดิ เน้นๆครับผมมาดู บอกเลยครับตรงนี้ เขาเรียกว่าการทอนครับผมมาดู แค่นั้นแหละ โอ้โห อ้าว เอาไปเอามาหายซะงั้นท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวลองซื้อฟรีเกมสักไม้ดูแล้วกันนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้สักแค่ไหน ฟรีไม่มาซื้อเอาแม่งเลย <laughs> สุดปะล่ะคนดู แค่นั้นแหละ เราจะไม่ทนแล้วเราจะไม่รอ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับบักหยองพาปั่นนะฮะคนดู อ่ะวันนี้นะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกม Wild Coaster ของ พี จี นะครับผม ก็มาดูนะครับทุนสามร้อยจะได้กำไรเท่าไหร่นะครับผมมาดูก็ไปลุยกันนะครับผมมาดู เรื่อยๆไปก่อนละกันนะครับผมนะคนดูนะครับผม เมื่อกี้ scatter สามตัวนะ ยังไง เรื่อยๆกันไปนะครับผมท่านผู้ชม โอ้ยเก้าสิบบาทแล้วท่านผู้ชม อุ้ยเกมแข็งไว้หรือเปล่าอันเนี้ย โอ้ยเฮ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 ้ย เชี่ยปั่นตั้งนาน มา มา โอ้ย อื้อหือ ไอ้เชี่ยเหลือห้าสิบบาทสุดท้าย เกือบขิดแล้วไหมล่ะมึง โอ้โห เกินไปนะครับผมท่านผู้ชม นิดเดียวเท่านั้น เกือบไปแล้ว ห้าสิบบาทสุดท้าย มาไปกันต่อแล้วกันคนดู มา มาดิ มาดิ เน้นๆครับผมคนดู บอกเลยครับตรงนี้ เขาเรียกว่าการทอนครับผมมาดูแค่นั้นแหละ โอ้โห อ้าว เอาไปเอามาหายซะงั้นท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวลองซื้อฟรีเกมสักไม้ดูแล้วกันนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูว่าจะได้สักแค่ไหน ฟรีไม่มาซื้อเอาแม่งเลย <laughs> สุดปะล่ะคนดู แค่นั้นแหละ เราจะไม่ทนแล้วเราจะไม่รอ สิบฟรีท่านผู้ชมมา ก็โอเคนะครับผมสำหรับการซื้อฟรีเกมได้มาทั้งหมด เจ็ดสิบสาม บาทนะครับผมก็วันนี้ก็ทุนสามร้อยได้มา หนึ่งพันสามร้อย นะครับผมก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับผมก็ พอเลยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกัน นะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปเพียงตัวนี้แล้วกันสวัสดี ครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.